วันนี้นำเสนอการปรุงปลาร้านะคะทุกคน วันนี้ได้รับออเดอร์ปลาร้ามาอีกแล้วทุกคน ปลายายอ้อยจะหมักไว้ข้ามปีนะ ปีกว่าแล้วมั้งถังเนี้ย ปีกว่านะคะ เป็นปลาสร้อยนะคะ ตัดหัวปั่นเกล็ดออก เราก็มาคลุกเคล้าใส่รำใส่อะไรใดๆ ทั้งสิ้น ที่คิดว่ามันจะหอม มันจะนัว มันจะอร่อยนะ ถ้าทุกคนถามยายอ้อยว่าปลาร้ายายอ้อยอร่อยไหม ยายอ้อยตอบได้เลยว่า <laughs> ไม่รู้ เพราะว่าปลาร้ามันก็เค็มอะเนาะ แต่จะเค็มมากเค็มน้อย เอาจริงๆ เอาตรงๆ ยายอ้อยก็มาหัดทำอยู่ที่พิษณุโลกทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ ก็ไปดูจากช่องต่างๆ ที่เขาทำ สูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ของเราจะประมาณนี้เนาะทุกคน ก็เอาเค็มเอานัวประมาณนี้แหละทุกคน ปลาร้าหมักข้ามปีนะคะ เอามาเค้ารำเค้าข้าวคั่ว ปรุงตามสูตรที่เราได้มา สูตรใครไม่รู้ สูตรยายอ้อยก็จะประมาณนี้นะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก็ติดต่อได้นะคะ แล้วก็สั่งไปทานกันได้นะคะ เอาไปตำแจ่วเป็นตัวๆ เนาะ ปลาร้ายายอ้อยตัวนี้นะคะ สามารถกิน คิดดูว่าหมักข้ามปีอะ ถังเนี้ยยายอ้อยการันตีได้เลยว่าปีกว่าแล้วจ้ะทุกคน พอได้มาใหม่ก็ทำใหม่ไปเรื่อย บางทีก็พอพ่อบ้านเขาไปหามาได้ที 2-3 โล ยายอ้อยก็จะหมักจะเค้ารำไปเลยนะทุกคนเนาะ อันนี้ยายอ้อยก็เลยเอามาแปลง น้ำปลาร้าทางพิษณุโลกก็จะขายประมาณนี้นะคะ แต่อย่างทางอีสานเราส่วนใหญ่ก็จะน้ำตอนครึ่งน้ำครึ่งเนาะ อย่างถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาจะใส่น้ำเข้าไปเยอะๆ แต่เราไม่นะคะ เป็นเอาตัวๆ ยั่วๆ อ้วรั่วแบบนี้เลยจ้า สนใจทักมาได้เด้อ จะขอบพระคุณมาก ตอนนี้ก็ได้ช่องทางทางของคุณอาอนุวัฒน์บ้าง ของพ่อนิ่มกกอกบ้าง น้องๆ ช่วยกันนะคะ ก็ไม่มีเหนือสิ่งอื่นใด ก็ขอบคุณน้องๆ น้องและก็อาทั้งสองคนด้วย แล้วก็ FC ที่ติดตามในช่องของคุณอาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินน้องจอย พี่ประภาดา หรือใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ ก็มาสนับสนุน ยายอ้อยไม่มีอะไรหรอกค่ะ อยู่แบบบ้านๆ ชีวิตของคนบ้านนอกเนาะ สมบัติยายอ้อยก็มีแค่นี้แหละค่ะ คือปลาร้าขายกินไป ฝากด้วยนะคะ